2ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้า ฝ่ายในเมื่อพ.ศ. 2455 ชาติกำเนิดของหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยา สืบเชื้อสายมาจากบรรพชนที่มีประวัติไว้คือเจ้าปางคำผู้ครองนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานหมองบัวลมพู อยู่ในลำดับเครือญาติชั้นที่ 7 เป็นธิดาของท้าวสุรินทร์ชมพูมั่นกับนางดวงจันทร์เป็นหลานท้าวสุยราชบุตรเมืองอุบลราชธานี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงดำเนินการปรับปรุงประเทศทั้งในส่วนกลางและหัวเมือง โดยเฉพาะหัวเมืองล่างฝ่ายตะวันออก ได้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ให้ดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ มาประทับที่เมืองอุบลราชธานีเมื่อพ.ศ. 2434 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ทรงพอพระทัยนางเจียงคำธิดาท้าวสุรินทร์ชมพู จึงขอมาเป็นชายาต่อญาติผู้ใหญ่ คือพระอุบลศักดิ์ประชาบาลกุคำสุวรรณกูฏ พระอุบลการประชานิตบุญชูพรหมวงศานนท์พร้อมด้วยญาติผู้ใหญ่ มีความยินดีจึงอนุญาตนางเจียงคำเป็นพระชายาทรงมีโอรสร่วมกันสององค์คือหม่อมเจ้าอุปรีสารชุมพลและหม่อมเจ้ากำมรีสารชุมพล คุณูปการ หม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาเป็นผู้เสียสละพื้นที่ดินเป็นทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าของท่านและคณะญาติ มอบให้เป็นมรดกของชาวอุบลราชธานีได้แก่แปลงที่ 1เป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี แปลงที่ 2เป็นที่ตั้งสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี แปลงที่ 3เป็นบริเวณทุ่งศรีเมืองและโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี เดิมเป็นโรงเรียนนารีนุกูล แปลงที่ 4บริเวณที่ตั้งศาลจังหวัดอุบลราชธานีศาลแขวงอุบลราชธานีและบริเวณบ้านพักผู้พิพากษา แปลงที่ 5เป็นบริเวณที่ตั้งที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี แปลงที่ 6เป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดหลังเดิมอยู่ด้านทิศตะวันตกของทุ่งศรีเมืองก่อนตั้งศาลากลางหลังเดิม เป็นที่ตั้งโรงเรียนเบญจมหาราชหลังเดิมและมีเสาธงขนาดใหญ่ แปลงที่ 7เป็นที่ดินที่ท่านได้มอบเป็นมรดกของโอรสสองพระองค์ซึ่งต่อมาโอรสได้มอบให้ทางราชการเมื่อพ.ศ. 2475 ปัจจุบันเป็นที่ตั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี แบบอย่างกุลสตรีเมืองอุบลราชธานี หม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาได้รับการถ่ายทอดการประพฤติปฏิบัติตนของบรรพชนมาเป็นอย่างดี ได้แก่ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ความเคารพความกตัญญูความซื่อสัตย์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีน้ำใจ ความสง่างาม ความเป็นผู้ดี และวิถีความเป็นแม่ในการเลี้ยงดูบุตรหลาน ผ่านการแสดงออกทางกริยาวาจาท่าทาง ในลักษณะของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม คือ วรรณกรรมพื้นบ้านและภาพศิลปะการแสดง แนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณีและงานเทศกาล ความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล งานช่างฝีมือดั้งเดิม การละเล่นพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้าน และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว จนกลายเป็นมรดกของกุลสตรีเมืองอุบลราชธานีตราบมาเท่าทุกวันนี้ การถึงอนิจกรรม หม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยา ได้ปฏิบัติหน้าที่พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ด้วยความรักความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสาธารณชน และเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เสด็จนิวัตกรุงเทพมหานครในพ.ศ. 2453 หม่อมเจียงคำได้ตามเสด็จด้วย และเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์สิ้นพระชนม์ หม่อมเจียงคำจึงกลับประทับที่วังสงัด เมืองอุบลราชธานีจนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2481 จังหวัดอุบลราชธานีจึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาเป็นแบบอย่างกุลสตรีของชาวอุบลราชธานีไว้ณที่นี้